กลิ่นอะไรวะ เหม็นชะมัดเลยวะ ไปมึงไปล้างเท้าไป ไป
คำก็มันนอก สองคำก็มันนอก กูก็คนมันนอก แล้วมึงอ่ะ ก็อย่าลืมรอยตีนของตัวเองด้วยอ่ะ
มึง กูว่าเราสองคนเนี่ยนั่งพักกันก่อนเถอะ เดี๋ยวเราค่อยทำต่อ
เออดีเหมือนกัน กูว่าชวนพักพอดีเลยอะ
เฮ้ย ใครให้พวกมึงสองคนนั่งพักกินน้ำเนี่ยฮะ นี่ หาเรื่องอู้งานกันใช่ไหม
เจ้านายคะ พวกเราสองคนเนี่ยเพิ่งนั่งพักเองค่ะ
ใช่ครับนี่พวกเรายังนั่งไม่ถึง5 นาทีเลยนะครับ
ไม่ต้องพูด กูไม่สน กูจะหักเงินเดือนพวกมึงคนละ 5,000
หักก็หักไปเลยเว้ย กูไม่ทำแล้วก็ได้
เออ ต้องทำนะแก้ม นี่ถึงเราไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ย แต่ก็ไม่เห็นจะต้องให้คนพวกนี้มากดขี่เลย
ใช่มึง กูว่านะ เราไปหาไอ้แคทในเมืองกันไหม กูได้ข่าวว่าไอ้แคทเนี่ยมันถูกหวยได้เงินมาหลายล้านเลยนะเว้ย แถมยังเปิดบริษัทเป็นของตัวเองด้วย กูว่าถ้าเราไปหา เผื่อว่ามันจะมีงานให้เราทำ
เออดีเหมือนกันว่ะ ช่วงหลังต้องส่งเงินให้พ่อกับแม่เยอะด้วยอะ ถ้างั้นเราเก็บข้าวของแล้วไปหามันดีกว่าปะ เป็นไงวะ โอ้
โอ้ย บ้านมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยแหละมึง กูก็จำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะกูมานานแล้วอ่ะ
เออ ก็ลืมเหมือนกันอะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เออหลังนี้หลังนี้หลังนี้นี่กูจำได้
บ้านสวยมากเลยอ่ะมึง บ้านหลังใหญ่มาก
เออ สวยจริงว่ะ เมื่อไหร่กูจะมีบ้านแบบนี้มั่งเนาะเนี่ย
เราถึงได้มาหาแคทกันนี่ไง เดี๋ยวเราทำงานอ่ะพวกเราก็มีเองแหละมึงไปหาแคทกัน
ไปดิ แคทอยู่แน่นะ แคท แคท แคทเว้ย แคท
ผู้ชายที่ไหนวะ มาหาใครครับ
คือ
ผมถามว่ามาหาใครครับ มาเรียกหาเมียผมทำไม
พวกเรามาหาแคทอะค่ะ
ใช่ครับ เราเป็นเพื่อนแคทนะครับ
คุณมาผิดบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ ไม่มีคนชื่อแคทนะครับ
แต่ฉันจำได้ว่าแคทอยู่ที่นี่นะคะ
ก็บอกอยู่นี่ไงครับว่าไม่มี
ทามแก้ม จะมาทำไมไม่บอกก่อนนะจะได้ไปรับ มามามาเข้ามาในบ้านก่อน
ไร้มารยาทวะ ก่อนที่มึงจะเข้าบ้านอะ ไปล้างเท้าก่อนนะ ก๊อกน้ำอยู่หน้าบ้านนู่นไป
เพราะว่าอย่าเข้าไปเลยดีกว่าวะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องล้างเท้าก็ได้ เข้ามาในบ้านเลย
กลิ่นอะไรวะ เหม็นชะมัดเลยวะ ไปมึงไปล้างเท้าไป ไป
ไม่เป็นไรแคท เดี๋ยวพวกเราไปล้างเท้าก่อนก็ได้เหม็นจริงๆแหละ
เออ
ปังไปล้างเท้า
ไปดิ
แคท มันจนขนาดนี้ มายืมเงินแน่ๆเลย ต้องให้พวกมันยืมนะ
หลงหยุดพูดไปเลยนะ ไปเอาน้ำขนมมาให้แคทเลย เดี๋ยวแคทจะรอเพื่อนอยู่หน้าบ้าน
มันใช่หน้าที่ไหมเนี่ย
มึง กูว่านะผัวอีแคทเนี่ยต้องไม่ชอบเราแน่ๆเลยว่ะ
ทำตัวเหมือนไอ้พวกในละครอะ พวกที่มันแบบว่าคนรวยรังเกียจคนจนอะไรอย่างเงี้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยวะ
กูสะอาดแล้วเนี่ย
กูก็ยำละปะ
นี่ พวกแกสองคนน่ะอย่าไปสนใจหลงมาเลยนะ ทุกวันเนี้ยฉันก็คิดว่าฉันน่ะเป็นผัวแล้วมันน่ะเป็นเมีย จู้จี้จุกจิกยิ่งกว่าอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอกมึง คือว่า พวกกูมาที่นี่เพราะว่ามีเรื่องจะคุยกับมึงอะ
ได้สิ ว่าแต่พวกแกสองคนเนี่ยทำไมไม่มาเที่ยวหาฉันบ้างเลยอ่ะ
ก็พวกกูกลัวว่าจะรบกวนมึงอะ
รบกวนอะไรกันล่ะหรือว่า เห็นฉันเป็นคนนอกแล้วเหรอ ว่าแต่ มีเรื่องอะไรจะให้ช่วยอ่ะ
เออ คือ
ไม่มีอะไรมากหรอกมึง พวกกูสองคนก็แค่โดนเจ้านายรังแกแบบไม่มีเหตุผล พวกกูสองคนก็เลยลาออกจากงาน ช่วงนี้ลำบากกันมากเลยอะ เลยกะว่าจะมาหามึงให้มึงช่วยอะ
เอ้ยแต่ไม่ได้มายืมเงินนะเว้ย แค่มาของานทำไม่ใช่อะ
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ พวกแกสองคนเนี่ยอยู่กับฉันที่นี่แหละ แล้วก็ ทำงานกับฉันเลย
กูว่าอย่าเลยดีกว่า รบกวนมึงเปล่าๆอ่ะ
รบกวนอยู่ละ วันๆมีแต่เพื่อนอะไรไม่รู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ไม่มายืมเงินก็มาของานทำ
เฮ้ยแคท กูว่าเดี๋ยวพวกกูสองคนกลับก่อนดีกว่าวะไปแค่ปะ
ไม่ต้องไปไหนทางนั้นแหละ อยู่กับฉันที่นี่แหละ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน วันนี้ฉันเลี้ยงข้าวพวกแกสองคนเอง อย่าไปสนใจหลงเลย ไปกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงพวกแกสองคนเอง พวกแกสองคนอยากกินอะไรนะกินให้เต็มที่เลย <laughs> ไปกัน ฉันลืมโทรศัพท์อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาในบ้านก่อนนะ พวกแกสองคนรออยู่ตรงนี้นะ รอแป๊บนึง
กลับกันหมดแล้วใช่ปะไอ้เพื่อนบ้านนอกของแคทอะ
นี่ ฟังให้ดีนะ สองคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนรักฉัน ถ้าไม่มีเขาสองคนในวันนั้นเนี่ย ก็ไม่มีฉันในวันนี้
มึงจะไปแล้วจริงๆเหรอ
กูจะไปแล้ว อยู่เนี่ยเงินมันไม่พอกินไม่พอใช้อะมึง
คือพวกกูหยุดงานไม่ได้อะ ไม่ได้ไปส่งมึงเลยอะ
พวกกูสองคนไม่ได้ไปส่งมึง แต่ว่า นี่เป็นเงินเก็บของพวกกูที่รวมกันเอามาไว้ให้มึงใช้ มึงเก็บไว้ใช้ในเมืองนะ เพราะว่าในเมืองเนี่ยมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะเลยอ่ะ มึงเก็บไว้นะ
แล้วก็เก็บเงินนี้ไว้ซื้อข้าวกินดีๆนะเว้ย อย่าไปซื้อมาม่านะ ไม่งั้นหน้ามึงเนี่ย จะบวมเหมือนไอ้แก้มไง
เอาไอ้นี่มึงเลี้ยงหมาไว้ในป่าวะ
เฮ้ยพอแล้ว ฉันสัญญานะว่า จะใช้เงินในซองเนี่ย ไม่ให้เหลือเลย
ไอ้บ้า ค่อยๆใช้ไม่เหลือใช้ตอนสิ้นเดือนหรอก
ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันรถอ่ะ
อืม
แก้มไทม์ วันไหนที่กูได้ดีกูจะไม่ลืมพวกมึงแน่ๆกูสัญญา
น้ำเน่าอีกแล้วแคท เงินให้มาเท่าไหร่อ่ะก็คืนไปเท่านั้นดิ จะมาซึ้งอะไรเยอะแยะวะ
คำก็มันนอก สองคำก็มันนอก กูก็คนมันนอก แล้วมึงอ่ะก็อย่าลืมรอยตีนของตัวเองด้วยอ่ะ
เงินกินข้าวยังไม่พอกิน ยังจะเอาเงินไปซื้อหวยอีก
เงินเนี่ยมันเป็นเงินของฉันเพื่อนฉันให้มา ไม่เกี่ยวกับครอบครัวซะหน่อย ฉันเอาเงินไปซื้อหวยใบเดียวเนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย เราถูกหวยแล้วเว้ย รวยแล้วเว้ย
แล้วถ้ามึงรับไม่ได้เนี่ย มึงก็เก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปซะ